สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้ง OverBoot ในวันนี้นะฮะก็ถึงคิวของ Little Mac นะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่มีเพื่อนๆสนใจเหมือนกันนะครับ กว่าจะถึงคิวตัวนี้ก็โอ้โหโดนถามย้ำหลายรอบมากพี่เมื่อจะถึงคิวอย่างงู้นอย่างนี้ <laughs> โอเคครับมาวันนี้ผมจะจัดให้เลย Little Mac เนี่ยเป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์เรื่อง Punch-Out นะครับ ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่เคยเห็นเมื่อกี้นั่งดู YouTube อยู่อ๋อเกมนี้นี่เอง มันจะเป็นมุมมองที่หนึ่งนะครับแล้วก็ต่อยหมัดซ้ายหมัดขวา พูดขนาดนี้น่าจะออกแล้วยังมันน่าจะยังมั้ง <laughs> โอเคครับเราจะมาเล่นโหมด Tournament กันนะครับ เข้าห้องเล็ก8คน ไม่มีไอเทมนะครับเอาล่ะ Little Mac นะครับ Little Mac นะครับจะมีทั้งหมด16ชุด โอ้โห16ป่ะวะน่าจะ16นะ ช่างมันเถอะเราก็เล่นชุด original กันนะครับ มาดูท่าท้อนกันเลย
Let him have it, Mac.
มันคือเสียงอะไรวะ <laughs> นะท่านี้มีท่าทางหน่อยครับเก๊กเก๊ก มาดูท่าแจ๊บกันเลยครับเป็นแจ๊บหมัดรัวครับ เป็นแจ๊บจริงๆครับ <laughs> หมัดแจ๊บ มาดูหน้า A ครับหน้า A จะเป็นหมัด one two ครับ2จังหวะแล้วก็จิ้มข้างล่างเจาะยางแล้วก็ขึ้น A ครับนี่คือท่า B นะครับท่า special ก็จะชื่อท่าว่า Straight Run นะฮะ ลง B นะครับก็จะเป็นท่าเคาน์เตอร์ครับจะชื่อท่าว่า Slip Counter ครับส่วนท่าขึ้น B นะครับก็จะชื่อท่าว่า Rising Uppercut นะครับท่าโจ Haymaker นะครับหรือท่าหน้า B นะครับเป็นท่าที่อันตรายมากครับอย่ากดมั่วซั่วครับก็จะเละอย่างนี้นะฮะล่วงลงไปเลยง่ายๆแล้วก็มาดูท่า smash ครับหน้า smash ครับลง smash ครับ แล้วก็ขึ้น smash ครับ แล้วก็นี่จะเป็นท่า dash ตีนะครับก็จะเป็นง้างหมัดพุ่งเข้าไป ต่อก็จะเป็นท่าแอร์ครับกระโดด A ครับกระโดดหน้า A ครับ กระโดดหลัง A กระโดดลง A แล้วก็กระโดดขึ้น A ครับเอาละครับก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับผมขอพูดอะไรเกี่ยวกับ Little Mac หน่อยนะครับว่า Little Mac เนี่ย เป็นตัวละครที่เก่งบน stage มากๆครับนอก stage นี่คือแบบขี้กากมากขี้กากสุดๆอ่ะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ recover ได้กากที่สุดในเกมคือหมายความว่ากลับเข้าสู่ stage ได้ยากมากๆครับมันไม่สามารถพลิกแพลงที่จะขึ้นมาบน stage แบบเหมือนตัวอื่นเลย ดังนั้น Little Mac เนี่ย ถ้าออกนอก stage แล้วเนี่ยการันตีได้เลยว่าโอกาสเข้ามาบน stage นั้นน้อยมากๆครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ มาครับ รอบ8คนนะฮะ ไม่มี item 2ชีวิต โอ้โห คู่แรกครับ เจอกับคลาวครับ ก็ดีครับ เราไม่ได้เจอตัวสายหลอยนะครับ <laughs> ถ้าเจอสายหลอยนี่โอกาสที่มันจะเข้ายากหน่อยนึง จูเนียร์ อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนเราเล่น Little Mac เนี่ยมันจะมีเกจอยู่ข้างบนนะครับ เกจเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราตีบ่อยนะครับ แล้วก็โดนเขาตีกลับมาหรือโดนกระทืบนั่นเอง ก็พอเกจเต็มใช่ไหมครับ เราก็กด B เฉยๆครับ มันจะเป็นท่า KO ครับ 30-40% นะครับ ก็มีโอกาส KO ได้เลยครับ ออกจากเกมไปเลย มาครับ มาเริ่มกันเลยครับ หลบได้ครับ กวาดล่างเข้าไปครับ มาฮุกตรงครับ แดกเข้าไปชกซ้ำครับ มาครับ สไลด์รอครับ สไลด์รอ มาแดกเข้าไปชก step ดีมากครับ Little Mac นี่กวาดล่างครับ เจาะยางเข้าไปตามที่ dash ต่อยครับ อัปเปอร์คัตเต็มเหนียว ลงมาลงมาขาว dash ต่อยไม่โดนครับ อ้าวขอสไลด์อะไรเพื่อน นี่ jab ครับ อัปเปอร์คัต หลบได้ smash ล่างลงไปครับ smash ล่างของ Little Mac นะครับ จะเป็นท่าที่ดีมากๆครับ ซึ่งจะดันศัตรูออกด้านนอกได้รวดเร็วมาก เคาน์เตอร์ไม่ได้ครับ กันไว้ได้ครับ นี่มาทุกตรงครับ ตามด้วย dash ต่อย jab ครับ อัปเปอร์คัต ลงมา โอ้โห โดนดาบแทงเข้าไป เดี๋ยวขอ KO กัน เต็มแล้ว เอา ถ้าตีในระหว่างที่ KO กำลังเต็มอยู่นะครับ มันจะมีโอกาสหายเขาก็ต้องเก็บใหม่ การเบียดบีมนะครับ ชกเข้าไปเต็มเหนียว อัปเปอร์คัตครับ ลงมา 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 ไม่โดนครับ ต่อยเข้าไป ดาบพี่แกงไม่งอกออกมาตรง stage โอเคครับ โอ้โห ก็ถือว่า จะเรียกว่า warm ดีไหมเนี่ย แม่งยังไม่ทำอะไรเลย ก็คู่แรกนะครับ ก็ผ่านไปได้อย่างงดงามนะฮะ ดูหน้าตา Little Mac ครับ จะมีออกแนวนุ่มๆหน่อย คู่ต่อไปจะเจอกับใครครับ ฟาโคหรือว่า เคอร์บี้ เฮ้ยทำไมฝั่งนู้นมันมีฟ็อกกับแพ็กแมนวะ <laughs> แพ็กแมนอีกแล้วเหรอวะ แม่งเจอทุกที่เลย โอเคครับ เจอกับฟาโคครับ วันนี้จะได้ KO ไหมเนี่ย ผมอยากโชว์มากเลยอะ <laughs> แต่มันก็ไม่กดง่ายๆนะจริงๆ มันอยู่ที่จังหวะแล้วก็ ประสบการณ์ด้วย ผมก็ไม่ใช่คนที่ชื่นชอบเล่น Little Mac เท่าไหร่นะ ผมไม่ชอบเล่น Little Mac ตรงที่ว่า มัน spike ไม่ได้หรือว่ามัน edge guard ไม่ได้อะตรงนี้แหละทำให้ผมแบบไม่ค่อยอยากเล่นมันเท่าไหร่ มาเริ่มกันเลยครับกระโดดต่อยพลาดครับ นี่เจาะล่างนะครับ หลบได้ นี่ชกไม่ถึงครับ แดดต่อยครับโอ้โหเจาะยางครับโชกเข้าไปครับวันทู นี่ smash ล่างไป คือมาฟาโก้ อย่าอู้ต่อยครับ uppercut มาชกเข้าไป อะไรโอ้โหไม่มีปืนเลยขี้โกงนี่หว่านี่เล่นบาดกันสิ นักมวยนี่มันสนามมวยนะเว้ย <laughs> ลงขึ้นมาเดี๋ยวก็นี่แดดไม่โดนครับ หลบได้ดีจริงครับฟาโก้ โอ้โห คนนี้ไกลครับแต่ยังดีหน่อยครับยังกลับเข้ามาได้ นี่ไม่โดนครับแจ๊บเข้าไปตรงๆนี่ uppercut ครับรัวดีจริงๆ ไม่โดนครับ โอ้พี่แกจับแล้วเหวี่ยงเข้ามาด้านขวา โอ้เคาน์เตอร์ได้ครับกลับเข้ามาบน stage ได้โอ้โห ท่า KO พลาดครับ เอ้ยยังถึง ขึ้นมา สไลด์ครับโอ้โหโดนจับ จังหวะอย่างนี้ นี่ โดนพอดีขึ้นมา เคาน์เตอร์ไม่โดนครับ กวาดล่างเอาไปกิน ชกเข้าไปที่ลำตัวครับ smash กระเด็นไปเลย นี่แจ๊บครับ โดนเตะเข้าไป เคาน์เตอร์ไม่ได้เคาน์เตอร์อีกรอบโอ้โหโดน smash ครับยังอยู่ครับยังอยู่นี่ กวาดล่างไม่ได้ครับชกเข้าไปสีข้างไม่ได้เข้ากันได้เอ้ยแจ๊บครับ โอ้ ยังอยู่อีกเหรอเดี๋ยว นี่ชกเข้าไปเต็มหน้า โอ้โหโดน smash ล่างโอ้โหก็เดินไปไกลยังอยู่ครับ ยังอยู่ โอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ไหว นี่ก็ อยู่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญมากเลยร้อยกว่านี่เจาะยางเข้าไป smash ล่างครับ นี่ชกเข้าไปสีข้าง นี่ตบชกเข้าไป นี่โอ้โหเขาชาร์จมาครับเมกะตันพันโอ้โหตั้งชื่อเอาซะเองเลย <laughs> ไม่ได้ เดี๋ยว นี่ชกเข้าไปที่ขมับเรียบร้อยครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับสำหรับ Little Mac ที่ควรรู้นะครับคือว่าท่า smash ของ Little Mac เนี่ยจะมี armor อยู่ด้วยซึ่งพอต่อยไปแล้วปุ๊บเนี่ยตัวมันจะไม่ชะงักครับ ผมว่ามันเป็นท่าที่ดูขี้โกงเหมือนกันท่า smash ของมัน โอเคแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงนะครับ ก็จะเป็นแพ็กแมนกับฟ็อก ผมเบื่อคู่นี้เหลือเกิน <laughs> โอ้แพ็กแมน อะไรวะทำไมต้องเป็นแพ็กแมนด้วยวะผมเล่นล็อกแมนคราวก่อนก็เจอแพ็กแมน มาแพ็กแมน จะชกให้น่วมเลย ทำไมชื่อมันคุ้นๆวะเหมือนเคยเจอ นึกก่อน Don't Care ป่ะวะ มันคุ้นๆนะไอตรงเอฟเฟกเนี่ย น่าจะเป็น Don't Care นะที่ผมเล่นล็อกแมนไปรอบที่แล้วอะ ใช่ไหม ถ้าใช่ก็ดี Don't Care จริงด้วยว่ะ ที่เรา edgeguard มันไปอะ <laughs> แต่รอบนี้ผมทำ spike กับ edgeguard ไม่ได้ผมเล่น Little Mac อะ มันตามซ้ำไม่ได้จริงๆนะผมไม่เสี่ยงอะ ไม่งั้นก็ตายครับโอ้โหพี่แกเสกอะไรมาเนี่ยเส้นๆมันเป็นท่าขึ้นบีของ แพ็กแมนนะครับ เนี่ยโอ้โหจังหวะนี้นะผมลงไปซ้ำไปแล้ว นี่ก็เสกยังเลย อะไร คุกเข้าไปโอ้โหโดนแดชมาครับเตะซ้ำนี่สวนได้เคาน์เตอร์ครับโอ้โหเขาเสกน้ำมาอีกถังน้ำ นี่โอ้โหป่าส้มมา เอ้ยให้เกียรตินักมวยบ้าง นี่ต่อยเข้าไปกวาดล่าง นี่ดักไว้ด้านซ้ายด้านขวาหลบได้ชกกลับครับ อะไรแอปเปิลอะไรนี่ดักไว้ขึ้นมาดิขึ้นมาเอ้ยไม่โดนครับ แพ็กแมนหลบได้โอ้โห โดนแจ๊บของแพ็กแมนครับ นี่สวนได้เคาน์เตอร์ครับ มา ไม่ทัน อย่าลีลาแพ็กแมนนี่ชกเข้าไปครับขมับขวา เอ้ยไม่โดนครับ ชกเข้าไปเต็มหน้ากันได้ ทา KO แต่แล้วเพื่อนโอ้โหโดนกุญแจ ฟาดเข้าไป <laughs> เราจะโง่ไปโดนแอปเปิลมันอีก เสีย KO ไปเลยครับเนี่ย นี่แดนมาสิวะ ผมก็เดาทางว่าเขาจะแดนมาทางซ้าย เคาน์เตอร์เร็วไปหน่อยครับ โอ้โหเขา smash ใส่ถัง แล้วก็โดนหน้าเราเลย เสกอีกแล้วเส้นๆเนี่ยน่ารำคาญมาก โอ้โห อะไรมันจะแรงขนาดนั้นกุญแจนะเว้ย มันทำให้แบบหน้านักมวยมันแหกเลยเหรอ โอ้อีกแล้วโอ้โห 15% อ่ะ เยอะนะเนี่ยโดนปลาเข้าไปแม่งปลาส้มซ้ำอีก อะไรโอ้โหแอปเปิล <laughs> มันจะปาแม่จังวะผมก็ไม่นึกว่ามันไม่น่าจะโดนนั่นแหละ ผมก็ประมาทไปหน่อย โอ้โดนเหวี่ยงครับโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย ยังอยู่แพ็กแมนเอ้ยนี่ อะไร ขึ้นได้ไหมโอ้โหพี่แกยังขึ้นมาได้อีกอะ มันลำบากที่แบบผมไม่สามารถเล่นตัวที่ไปซ้ำไม่ได้อะ โอ้โหเคาน์เตอร์เร็วไปหน่อยครับแอปเปิลไม่ค่อยๆลอยมาโหเกือบโดนแล้วมันเฉียดหัวไป โดนแดงเข้ามาครับ ผมนี่เคาน์เตอร์รัวๆนี่ชกเข้าไปเต็มเหนียวโอ้โหยังไม่ตายอีก จิตใจทำด้วยอะไร นี่ชกเข้าไปแล้วนะเว้ยมันขึ้นแบบเป็น smash แล้วอะ ตี jab uppercut ไม่ได้ กวาดล่างไม่ได้อีกโอ้ยแพ็กแมนกันเก่งชิบหายเลย แอปเปิลหลบได้ครับข้ามหัวไป KO โอ้ยแม่ง ผมก็เดาเขาผิดครับโอ้ไม่ทันครับอย่างนี้แพ้ครับ โอ้ไม่ลงมาด้วยถ่วงเวลาอีก เอาไปเลยครับเอาแชมป์ไปเลย <laughs> สู้ลำบากครับสู้ลำบากมากๆเพราะว่าผมเล่นระยะใกล้ด้วยแล้วก็ ไม่สามารถไปซ้ำตอนที่เขา อยู่ตรงด้านล่าง stage ของขอบ stage ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเล่น one on one อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ก็ขอแสดงความยินดีกับแพ็กแมนด้วยนะครับเป็นแชมเปี้ยน ถ้าเจอกันอีกนะครับผมจะเอาให้ยับเลย <laughs> มาเอาอีกสักรอบแล้วกันรอบสุดท้ายแล้วกัน วันนี้ยังไม่ได้ KO เลยเนี่ย KO ว่าวไปกี่รอบแล้วเนี่ย 2-3 รอบแล้วเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มา one on one งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนชุด Little Mac หน่อยละกันเอาแบบมีผ้าคลุม หน้าแบบเป็นตารางครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> มาเจอกับชาวญี่ปุ่นนะครับ เล่นอะไรเอ่ย พาลูเทน่าครับ ลุยครับอย่างนี้โอ้โหโดนจับครับโอ้โหเขา combo ต่อครับ ควงไม้แล้วตามด้วยเตะเคาน์เตอร์สวนกลับไปครับ หลบได้กันได้นี่แจ๊บเข้าไปครับต่อยผู้หญิงแล้วก็ต่อยมานับไม่ถ้วนแล้วทั้งหมาทั้งคนแก่เราชอบต่อย มันหลบเก่งจริงๆผิวดีจริงๆนี่เจาะยางไปข้างล่างครับ ชกเข้าไปที่ลำตัวครับ โดน โอ้โหโอ้โหเกือบไปแล้วครับเคาน์เตอร์ช่วยชีวิตครับไม่งั้นก็โดนปิวเลย smash อย่างนั้น แถม smash ของพาลูเทน่านี่เป็นปีกนะครับซึ่งมันจะมีลมออกมาด้วย โหต้องระวังครับโอ้โหพี่แกรอ back air จริง พาลูเทน่านายเอ็ดการ์ดเรา นายกำลังทำให้เรา โกรธ <laughs> เอาให้ยับตรงนี้เอาให้ยับนี่แน่ชกเข้าไปเลยเต็มบ้องหู อะไรนี่ชกเข้าไปอะไรตบได้เจาะยาง มาชกเข้าไปที่ลำตัวกันได้เหรอแจ๊บแจ๊บ วันทูเจาะยางนี่ชกเข้าไปที่ขมับ อะไร นี่เคกหัวเข้าไปครับ นี่สแมัปหน้าไปตรงลำตัว โอ้เกือบโดนเคาน์เตอร์นี่เรียบร้อยครับเต็มเบ้าหน้าครับอย่างนี้ โอเคครับสำหรับ Little Mac ครับก็จบลงเพียงแค่นี้นะฮะ ก็ถือว่ายังไม่อิ่มกันใช่ไหมครับเพราะว่าผมยังไม่โชว์ KO เลย <laughs> ถ้ามีรอบหน้าครับผมก็จะจัด Little Mac ใหม่ให้ได้นะครับก็ กฎกติกาใหม่มีนะครับก็โหวตให้มันประทับใจกันหน่อย ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ